อันนี้เครือเอ็นอ่อนนะคะ หรือเถาเอ็นอ่อนใช้สำหรับในการเป็นตัวยาหนึ่งที่ใช้ในการทำลูกประคบสมุนไพรที่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าตัวยาตัวนี้จะไปขยายเส้นเอ็นให้คลายออกสุดใน สมุนไพรลูกประคบค่ะตัวนี้
ลักษณะเด่นเขาคือใบเป็นยังไงเนี่ยมันใช่ไหม
ใบมันค่ะ ใบมันเออใบมัน
ใบมันเป็นเถา
เอออันนี้เอามาเป็นเป็นยาโดยเฉพาะสนใจก็ติดต่อได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเออจะ
เขาอ่าขยายพันธุ์ด้วยอะไรเนี่ย
เอ่อด้วยเมล็ดค่ะ จะมีต้นอ่อนค่ะ
อันนี้อันนี้ใช่ไหมเนี่ยต้นอ่อน
อันนี้จะมีต้นอ่อน อ่าหรือหรือเป็นเถาก็ได้ปลูกเหมือนย่านางเลยค่ะ แต่สามค่ะ อืมอันนี้ นี่ต้น
อันนี้คือใช่แต่
ใช่เลยค่ะ ต้นนี้นี่เมล็ดเมล็ด
แสดงว่าเขา ขยายด้วยเมล็ดเนาะ
ค่ะเมล็ดก็ได้เถาก็ได้เหมือนย่านางค่ะเออถ้าเมล็ดนี่ก็จะ
อันนี้ก็ได้ เหมือนเหมือนย่านางอะเนาะ
มั่นใจมากกว่าเออโอเคค่ะ